สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะโบทจะมาต่อถึงเมื่อคราวที่แล้วนะคะโบทพูดถึง verb to be นะคะที่ใช้กับประธานจับคู่กัน แล้วก็ยกตัวอย่างประโยคว่าใช้ยังไงให้ไปแล้วนะคะ วันนี้โบทจะมาพูดถึง verb to have verb to do แล้วก็ verb ไหม ไม่แน่ใจว่าพูดทันไหมนะ เพราะโบทไม่อยากทำให้วิดีโอยาว ถ้าไม่ทันก็จะทำต่อใน EP ต่อไปนะคะ มาเริ่มกันที่ประธานก่อนทบทวนนะคะ ประธานมีอะไรบ้างนะคะ ประธานก็ได้แก่ I นะคะ เดี๋ยวนะ วันนี้นี่โบทเปลี่ยนมาใช้ Photoshop ดูนะคะว่าโบทจะใช้ได้ดีกว่าโปรแกรมคราวที่แล้วไหมนะ เพราะว่าโบทไม่มีโปรแกรมที่ใช้สำหรับอธิบายสอนแบบนี้โบทไปโหลดมาแล้วอะมันต้องเสียเงินไงโบทไม่มีตังค์ ถ้าใครอยากได้โปรแกรมที่ใช้ดีๆหน่อยนะคะ ไม่ใช่ใครอยากได้ ใครอยากช่วย คุณต้องติดต่อเข้ามานะคะ แล้วก็ให้โบสอนส่วนตัว แล้วคุณก็จะได้จ่ายค่าสอนไง โบจะได้เอามาใช้ซื้อ ประชาสัมพันธ์นิดนึง ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะโบมีช่องที่สอนภาษาอังกฤษต่างหาก แต่จะไม่ใช่เป็นแนวสายฝอแบบนี้นะ จะมีในเรื่องของหลักการบอกสอนกันด้วยของสายฝอเนี่ยโบน่ะไปดูที่ช่องเมียฝรั่งที่เขามีสอนอยู่บ้างอะนะ ก็สรุปด้วยตัวเองว่าทุกคนที่ติดต่อกับฝอเนี่ยนะ เวลาแชทกัน เวลาคุยกันเนี่ย อยากที่จะได้แบบเอาไปใช้เร็วๆจำไปใช้เลยโบก็เลยคิดว่าไม่สอนแบบที่โบทสอนอย่างนั้นรายละเอียดจะน้อยหน่อยในเรื่องของหลักการนะ ถ้าคุณสนใจก็เข้าไปดูในช่อง Ing Oat นะคะ แล้วก็ช่องอื่นเป็นไลฟ์สไตล์ก็ที่ช่อง oathka และอื่นๆนะคะ เดี๋ยวโบทจะใส่ไว้ให้ตามนั้นไปแวะเวียนชมกันได้นะคะมาในส่วนของเราก่อนนะคะ ก็จะมีประธานคือ I we you they บทเรียงอย่างนี้แล้วกันนะ he เอา she he she it แล้วก็ชื่อนะคะ ชื่ออย่างนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ verb to be มี am นะคะ am ไปใช้กับ I นะคะ ตรงนี้ am เปลี่ยนสีซะหน่อย เพื่อความหลากหลาย คราวนี้ก็เป็นตัวนี้ we we ใช้กับ are โบททำอย่างนี้แล้วกันนะ เอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วโบทก็จะเพิ่มตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่นะคะ ใช้กับ are แล้วก็ต่อไป is เอาไว้ตรงนี้นะคะบดเปลี่ยนสีก่อนเป็นสี is เอาเป็นสีแดงแล้วกันเนาะแล้วก็ are เอาเป็นสีชมพูแล้วกันเข้มๆ เป็นสีเขียวดีกว่า นะ อย่างนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้นะคะ แล้วก็ชื่อเนี่ยจะเป็นได้ทั้ง is และ are นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคนเดียวหรือหลายคนนะคะชื่อเอาบเอาอย่างนี้ ชื่อคนเดียว ชื่อคนเดียวเดี๋ยวส่วนตรงนี้ เพิ่ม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 ตรงนี้นิดนึง ชื่อหลายคนนะคะ เป็นกลุ่มไว้ให้จะได้เห็นชัดๆอ่ะชื่อคนเดียว ชื่อหลายคน ชื่อคนเดียว ชื่อหลายคนนะคะ แบบนี้ แล้ววันนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึง have กับ has นะคะ have กับ has มี have have นะคะ have เอาเป็นสีม่วงแล้วกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ has นะคะ แยกง่ายๆก็คือ has นะคะ จะใช้กับประธานที่เป็นคนเดียวนะคะ คนเดียว ส่วน have จะใช้กับประธานที่เป็นหลายคน you you ทั้งคนเดียวและหลายคน แล้วก็ we แล้วก็ I นะคะ อันนี้คือกลุ่มที่ใช้ประธาน have กับ has นะคะเดี๋ยวโบ๊ทแบ่งอย่างนี้ครึ่งหนึ่งไปเลย แล้วก็ do กับ does นะคะ do กับ does อันนี้ do do นะคะ แล้วก็ does ตรงนี้นี่ก็คือรวมไปถึง am ด้วยนะ คือส่วนบนนะคะ จะใช้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ do กับ does have has do does นะคะ แล้วโบ๊ทจะแถม past tense ให้ด้วยของ verb to be นะ เราจะได้จบ verb to be กันตรงนี้ไปเลยนะคะ past tense ของ am past tense ของ am มีไหม จริงๆแล้วนะคะ past tense ของ am เนี่ย ไม่มี แต่เราจะพูดถึงประธานเป็นหลักนะคะ เวลาเราพูดถึง verb to be ใน past tense ก็คืออดีตโบยังไม่ได้พูด past tense ก็คืออดีต เราจะใช้กับ I สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง was และ were นะคะ was และ were อันนี้คือเป็นข้อยกเว้น เขาจะมีบอกแหละว่าจะใช้ตอนไหนยังไง อันนี้เอาจำไปใช้เอาจำไปใช้ อ่ะ บอกเลยก็ได้นะคะ ตอนที่เป็นเหตุการณ์จริงๆ จะใช้ was กับ I นะคะ เป็นเหตุการณ์จริงๆ เราจะใช้ was บทเปลี่ยนสีแล้วกัน แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่อยากที่จะให้เกิดเป็นยังไงเอาไว้เรียนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้ were นะคะ คือให้รู้ว่าใน past tense เนี่ย ประธาน I เราใช้ was หรือ were นะคะ ไม่ได้ใช้รวมกันนะ ใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ส่วน ตัวอื่นนะคะ ตัวอื่นตรงนี้เนี่ย ที่เป็น พหูพจน์ใช้ are ใช้ have ใช้ do เนี่ยนะ อันนี้อยู่ใน verb ตัวนี้นะคะ เราจะใช้ ที่เป็น are นะคะ เราจะใช้ were นะคะ เราจะใช้ were นี่นะคะ ส่วนที่เป็น is นะคะ ที่เป็น is เราจะใช้ was นะ แบบนี้นะ ค่อยๆฟังค่อยๆดูไปนะคะ เพราะว่าป้าโอ๊ตอะเข้าใจว่าคำพูดของป้าโอ๊ตอาจจะทำให้คุณสับสน เพราะเวลาป้าโอ๊ตพูดเนี่ยพวกก็พยายามนึกว่าเอ๊ะจะพูดยังไง ดูจากรูปนี้นะคะ ส่วนที่เป็น have เดี๋ยวโอ๊ตขยับนิดนึง past tense ของ have นะคะ คือ had และ past tense ของ has ก็คือ had นะคะ นั่นหมายถึงว่า ประธานทุกตัว past tense ใช้เหมือนกันคือ had แล้วก็ past tense ของ do ก็คือ did นะคะ past tense ของ does ก็คือ did นี่นะ เอาให้รู้ไว้ให้รู้ไว้ ถ้าคุณเจอคำพวกนี้ แล้วคุณจะใช้เป็น past tense นะคะ เวลาคุณจะใช้คุณก็นึกก่อนว่า ในปกติแล้วเนี่ย ประธานตัวนี้เขาใช้ is am are ตัวไหน แล้วพอเป็น past tense จะใช้ตัวไหน คือนึกเทียบไปเทียบมาไง นะ อันนี้คือลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว verb ตัว verb นะคะ ตัว verb เนี่ย เขาจะผันตามประธานนะ ผันตามประธาน เดี๋ยวโบจะไปอธิบายแยกในรายละเอียดเกี่ยวกับ verb เกี่ยวกับไอ้คำ ที่คิดว่า น่าจะต้องมีรายละเอียดในวิดีโอเฉพาะของเขาอะ อีกทีหนึ่งหรือคุณถามมาก็ได้ถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนนะโบจะแยกให้อีกทีหนึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของเริ่มต้นพื้นฐานก่อน ถ้าคุณเข้าใจพวกนี้ หรือรู้พวกนี้แล้วเนี่ย คุณจะได้แต่งประโยคได้ ง่ายๆว่าจับคู่กันได้ถูก เป็นการจับคู่นะ ยกตัวอย่าง verb ก่อน สมมุติว่าเป็น run run แปลว่าวิ่งนะคะ run นะ run แปลว่าวิ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนอ่ะใส่ความหมายไว้ให้ วิ่ง ถ้าเราใช้ แบบ ธรรมดา ที่ไม่ใช่ past tense ก่อนนะ ธรรมดานะคะ เราจะใช้กับประธานเหล่านี้นี่นะเหล่านี้เลยนะ แบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแบบธรรมดานะ ถ้าเป็นประธานเหล่านี้คือข้างล่างเนี่ยคนเดียวเนี่ยนะคนเดียวนะคะ เราจะใช้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องเติม s ให้ด้วยใน tense ปกติ tense ปัจจุบันนะคะใน tense ปัจจุบันเนี่ย นะ แล้ว ถ้าเป็น past tense past tense นะ ของ run เขาเปลี่ยนรูป run ran run นะคะ แบบนี้นะ คุณต้องงงแน่เลยอ่ะเดี๋ยวประโยคเดี๋ยวโบจะเอาคำศัพท์อีกคำหนึ่งให้ถ้าเป็น past tense นะ ก็คือคำนี้ แล้วประธานตัวล่างล่ะ เหมือนกันเลยค่ะประธานตัวล่าง ก็ใช้เหมือนกัน past tense เนี่ย จะใช้ได้กับประธานทุกตัวเหมือนกันเดะเลยนะคะ past tense อ่ะโบยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งเอาคำว่า เดี๋ยวโบนึกก่อนคำไหนนะ เอาคำว่า want ละกันนะคะ want want แปลว่า ต้องการหรือแปลว่าอยากได้อยากได้นะคะ พอเป็น past tense พอเป็น past tense เนี่ย เดี๋ยวโบเปลี่ยนสีก่อนพอเป็น past tense เนี่ย จะเติม ed เข้าไปนะคะก็เป็น wanted อย่างเงี้ยนะ ให้สังเกต past tense นะพอมาเป็นประธานกลุ่มนี้นะคะ เราก็เติม s เข้าไป s นะคะสีเดียวกับ อันนี้ นะพอเป็น past tense เหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเนี่ยเหมือนกัน เข้าใจไหม อันนี้คือพื้นฐานนะคะ ที่ใช้ verb to be verb to have แล้วก็ do does แล้วก็ verb ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นแบบ ปัจจุบันเป็นแบบ past tense แบบนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจนะคะคอมเมนต์ถามเอาไว้นะคะ ยังไงโบจะทำวิดีโอแยกต่างหากให้ด้วยทีละอย่างทีละอย่างแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยอยากให้คุณเข้าใจ โดยรวมๆต่อเนื่องจาก EP ที่ 1 และ EP ที่ 2 นะคะ เราก็จะค่อยๆเริ่มแต่งประโยคกันได้ แต่มันยังไม่จบเท่านี้นะ ยังมีอีกในเรื่องของ พื้นฐาน ยังไงเราก็ต้องรู้พื้นฐาน คุณจะได้แต่งประโยคได้ง่ายๆขึ้นนะ คราวนี้นะ มาโบจะให้ดูประโยคตัวอย่างเล็กน้อย ประโยคตัวอย่างเอาเป็น ประธาน I ก่อน เป็นประธาน I Am จากคราวที่แล้ว a teacher นะคะ I am a teacher ก็คือบอกว่าตอนเนี้ย บอกให้รู้ว่า ตอนเนี้ย ฉันเป็นครูนะ คราวนี้เราจะบอกว่า ฉันเคยเป็นครู แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้เป็นแล้ว เราก็บอกว่า I was a teacher บอกให้รู้ว่าเคยเป็น แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือ I were teacher มันจะต้องมี if ด้วย if I were a teacher แค่ดูรู้ไว้นะ ไอ้ตรง if อะไรเนี้ย ถ้าคุณไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ If I were a teacher, I would be the best teacher อย่างนี้นะคะ เขาหมายถึงว่าถ้า if แปลว่าถ้านะคะ ถ้าฉันเป็นครู เดี๋ยวโบใส่ตรงนี้ไว้ให้ ถ้าฉันเป็นครูนะคะ ถ้าฉันเป็นครู หรือผมเป็นครู แล้วก็ช่วงนี้ก็คือ ฉันหรือผมเนี่ย จะเป็นครูที่ดีที่สุด the best นะคะ the best แปลว่าดีที่สุดโบสะกดคำว่าถ้าถูกไหม ตัวนี้ใช่ไหมว่าท่าเนี่ย <laughs> ถอถาถาโทท่าเหรอ ถาถาท่า เดี๋ยวไปเช็คแป๊บหนึ่งนะ ภาษาไทยโบพังพินาศ <laughs> โอเคนะคะ ถ้าสะกดอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นครู แล้วถ้าเป็น we we นะคะกด copy ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ใช้ we you they we you they นะคะ we ก็ได้ you ก็ได้ they ก็ได้นะคะ เป็น are นะคะ We are teacher ตรงนี้ต้องเป็นหลายคนจำได้ใช่ไหม บอกให้รู้ว่าตอนนี้เรา พวกเขา เรา ก็คือพวกเรา ฉัน พวกเราไม่ใช่ฉันเด็กคุณ แล้วก็พวกคุณ แล้วตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเหมือนกันเลย we you they นะคะ we you แล้วก็ they were นะคะ ตรงนี้ต้องเป็น were teachers หลายคนต้องมี s นะคะ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันว่าบอกให้รู้ว่า พวกเราคุณ แล้วก็พวกคุณเนี่ย เคยเป็น พวกเรา คุณ แล้วก็พวกเขา พวกคุณเนี่ยแหละ ภาษาไทยเนี่ยทำให้งงเคยเป็นนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่มีนะจ๊ะ แค่นี้นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของ we นะคะ ถ้าเป็นในส่วนของ we แล้วถ้าเป็นในส่วนของชื่อคนหลายคนเหมือนกันนะคะ ก็เติมชื่อคนเข้าไป เป็น Tom and Joy are teacher ก็บอกให้รู้ว่าตอนนี้ Tom กับ Joy Tom กับ Joy เป็นครูนะ แล้วถ้าเป็นอันนี้ โบ copy ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น were นะคะ Tom and Joy were teacher ก็บอกให้รู้ว่า Tom กับ Joy เนี่ยเคยนะคะ เคยเป็น แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วแบบนี้นะคะ คราวนี้ถ้าเป็นแบบใช้ is กับ was ก็จะ copy ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนสีหน่อย อันแรกเราต้องเปลี่ยนเป็น is ก่อน เป็น is เนี่ย ใช้กับประธานตัวไหนได้บ้าง จำได้ไหม ข้างบนไงนี่นะคะ ประธานคือ he she it แล้วก็ชื่อคนเดียวนะคะ แต่เราจะไม่ใช้ it กับคน เพราะฉะนั้น it เราจะไม่ใช้นะ เราก็ใช้ชื่อก็คือ ชื่อ Joy นี่ Joy is a นะคะ teacher คนเดียวตัด s ออก บอกให้รู้ว่าตอนนี้ Joy อ่ะเป็นครูนะคะ Joy เป็นครูนะ แล้วถ้าจะบอกให้รู้ว่า Joy เคยเป็น Joy เคยเป็นนะคะ เราจะบอกว่า Joy was a teacher ตัด s ออกนะคะ บอกให้รู้ว่า Joy เคยเป็นครู เคยเป็นนะคะ เคยเป็นครู ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ Joy เคยเป็น แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว Joy เป็นครูนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชาย เราก็เปลี่ยนไงบทลบตรงนี้ออกนะ แล้วโบจะ copy ตรงนี้มา ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะ เปลี่ยนเป็น ทอม เป็นทิมดีกว่า ทิมนะคะ is a teacher บอกให้รู้ว่าตอนนี้ทิมอ่ะเป็นครู เป็นครู ไม่ใช่ครู ครูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น past tense Tim was a teacher บอกให้รู้ว่าทิมอ่ะเคยเป็น แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราจะพูดเหมือนกับเราพูดชื่อเขาไปแล้วรอบหนึ่งอย่างอื่นอะไรก็สักอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะบอกว่าเขาเคยเป็นครู เราก็จะใช้ he นะคะ ถ้าจอยก็เป็น she นะคะบทจะแทรกตรงนี้นะ ทั้งสองอันเลยนะคะ จากจอยก็จะเป็น she นะคะ เราต้องไม่ได้พูดถึง is a teacher มาก่อนนะ พูดอย่างอื่นเหมือนกับ she is beautiful, she is good, she is cute คือพูดอย่างอื่นมาก่อน แล้วเราก็จะพูดถึงว่า แล้วเขาก็เป็นครูด้วย เราไม่ได้พูด she เราพูด Joy is cute แล้วก็บอกว่า she is a teacher อย่างเงี้ยนะ นี้ให้เห็นภาพ หรือเราจะบอกว่า she was a teacher สมมุติเราพูดว่า Joy is cute, she was a teacher เราก็บอกว่า Joy เนี่ยน่ารักเนอะ Joy เคยเป็นครูมาก่อน อันนี้เป็นการเรียกครั้งที่สองนะคะ เรียกครั้งที่สอง คือ she เนี่ยเรียกครั้งที่สอง ถ้าเกิดงงกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้นะคะส่วนทีมก็เหมือนกัน สมมุติเราคุย เราพูดถึงทีมอะไรมาแล้ว ก่อนหน้านั้นเรียกชื่อไปแล้ว แล้วเราก็จะเรียกอีก เราก็จะใช้ he แทนชื่อทิมนะคะ He is a teacher, he was a teacher อันนี้นะคะ แบบนี้อันนี้คือลักษณะการใช้นะคะ เป็น past tense เป็น present simple tense นะคะ แล้วก็ชื่อ he she ครบแล้วนะ อ่ะคราวนี้ it นะคะ ยกตัวอย่าง it เดี๋ยวแยกต่างหาก ยกตัวอย่าง it นะคะ เปลี่ยนสีให้ก่อน เอาเป็นสีส้มแล้วกัน เป็นสีนี้ก็ได้อ่ะ it เราต้องเรียกชื่อก่อนที่เราจะใช้ it นะ เราเรียกชื่อมาเป็น อันนี้ต้องเปลี่ยนนะ สมมุติเราใช้ว่า the table หรือ a table แล้วกัน a table is big อย่างเงี้ย เราบอกว่า โต๊ะเนี่ย บอกให้รู้ว่าโต๊ะใหญ่ โต๊ะตัวหนึ่ง โต๊ะตัวหนึ่งใหญ่ นี่นะคะ a table is big นะ แล้วเราก็จะบอกว่า โต๊ะมันเคยใหญ่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ โต๊ะมันเคยใหญ่แล้วมันไม่ใหญ่อ่ะ อันนี้เอาไม่เอาใหม่ปุ๊ดไม่เอาแล้ว เพราะว่าคุณจะนึกภาพไม่ออกปุ๊ดขอเปลี่ยนไม่เอาตัวอย่างว่า a table is big นะคะ เอาเป็น a table is new A table is new บอกให้รู้ว่า โต๊ะตัวหนึ่งใหม่แบบนี้ดีกว่า แล้วเสร็จปุ๊บ เราก็จะบอกว่ามันเคยใหม่ เราจะบอกว่า a table Was new บอกให้รู้ว่า โต๊ะ เคยใหม่ โต๊ะตัวหนึ่ง เคยใหม่ แต่ตอนนี้ ไม่ใหม่แล้ว ตอนนี้ไม่ใหม่ก็คือเก่า <laughs> ค่ะ ตอนนี้ไม่ใหม่ ไม่ใหม่ก็คือเก่า จริงๆแล้วมันมีคำศัพท์ไง คำศัพท์ที่บอกว่าเก่าก็ได้ อันนี้ลักษณะให้ดูว่าเราจะใช้ is was ยังไงกับประธานที่เราเรียนไปแล้วนะ แล้ว เราจะใช้คำว่า it นะคะ อันนี้เราพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ เราพูด a table is new นะคะ แล้วเราก็จะใช้ it it is อันนี้เป็นการเรียกครั้งที่สองนะ เดี๋ยวโบจะทำโยงๆให้นะ It is it a good table เงี้ย It is a good table แล้วทำไมมี table ข้างหลังไม่ต้องไปสนใจนะ <laughs> It is a good table หรือไม่เอา it is a good table เดี๋ยวโบดูก่อน It is a good item แบบนี้ item คือ สิ่งของอะ item คือสิ่งของ มันเป็นบอกให้รู้ว่า มันเป็นของที่ดีในตอนนี้บอกให้รู้ว่า เป็น ของที่ดี นะคะ บอกให้รู้ว่าเป็นของที่ดีอ่ะ เดี๋ยวโบ๊ททำโยงๆให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่คือเวลาเราเรียกครั้งที่สองอันนี้ครั้งที่หนึ่งอันนี้ครั้งที่สองไงเราเรียก a table แล้วเราก็ใช้ it แทนไงแบบนี้นะเรียกครั้งที่หนึ่งเรียกครั้งที่สองนะคะครั้งที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง อันนี้ครั้งที่สอง อ่ะอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ เอาอีกเอาอีก คราวนี้เราจะพูดถึง ให้มันเป็น was เราก็ยังเรียกอีก it was ก็ได้ it was นะคะ แบบนี้เป็น past tense นะ It was a teacher's table คุณยังไม่ต้องสงสัยหรือสนใจตัวข้อความข้างหลังนะ อันนี้ป้าโอ๊ตให้คุณเห็นว่าเราจะใช้ is was กับประธานยังไงก่อน เรียกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ยังไงข้างหลังเดี๋ยวเอาไว้อธิบายแล้วก็สอนให้เรื่อยๆนะคะ อันนี้นี่คือบอกให้รู้ว่าไอ้โต๊ะตัวเนี้ยที่เราพูดถึงเนี่ย มันเคยเป็นโต๊ะ ของครูมาก่อน ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ มันเคยเป็นโต๊ะของครูมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ It was a teacher's table นะคะ แค่นี้แหละ อื่นๆ ลบทิ้งได้ เท่านี้ นี่คือ it ใช้กับ was แบบนี้นะคะ แล้วก็ were อ่ะ เอา were อีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอ๊ะ were ใช้กับ it ไม่ได้อยู่แล้ว were ต้องใช้กับสิ่งของอ่ะ เดี๋ยวโบจะใช้ were กับสิ่งของให้ดูนะ อย่างหนึ่งนะคะ เอาเป็นโบ copy นี้มาเลย คราวนี้เราจะใช้เป็น are ก่อนนะ ปัจจุบันก็ต้องเป็น are ก่อน แล้วเราก็ต้องเปลี่ยน the tables ดีกว่านะคะ the tables are new บอกให้รู้ว่าโต๊ะหลายตัว ไม่ได้ระบุจำนวนไง โต๊ะหลายตัวใหม่ แล้วเราก็จะพูดว่าไอ้โต๊ะหลายตัวเนี่ย เคยใหม่ เราก็จะพูดเป็น they เพราะโต๊ะมันหลายตัวเราใช้ it ไม่ได้นะคะ they were new บอกให้รู้ว่าโต๊ะหลายตัว เคยใหม่แต่ตอนนี้ไม่ใหม่นะ แล้วคราวนี้เราก็จะมาพูดเหมือนกับข้างบนเลยว่าพวกโต๊ะหลายตัวเนี่ย ดีนะ เราก็จะบอกว่า they are good items คราวนี้ item ก็ต้องมี s นะคะ บอกให้รู้ว่าเป็นของที่ดี แล้วเราก็จะพูดเป็นว่าเคยเป็นของครู เราก็จะบอกว่า they were teachers ต้องมี s ละ teachers ตัวนี้เราจะตัดออก ทำไมถึงตัดออก ทำไมเป็นอย่างนี้เอาไว้ก่อน ตอนที่หลัง ตอนนี้เรามาดูแค่มันใช้ were ยังไง is ยังไงนะ บอกให้รู้ว่าโต๊ะเนี่ย <laughs> จอยเคยเป็นผมไม่ได้ลบอันเก่าใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นไปลบให้ บอกให้รู้ว่าเคยเป็นโต๊ะของครู แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว คือครูหลายๆคนนะคะ โต๊ะหลายตัว ครูหลายคนนะคะโต๊ะหลายตัว เขียนให้ ก็เป็นของครูหลายคนด้วย แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตรงนี้บอกให้รู้ว่าจอยไม่ใช่จอยสิ ให้รู้ว่าเคยเป็นไม่ใช่จอย <laughs> นะคะ เท่านี้นะ โอเคปะ ส่วนอันอื่น have had has had did do does อันนี้ รอติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเรียนตอนนี้ทีเดียวเนี่ย คุณจะมึนงงงึนงันเลยนะ อ่ะ ใครอยากได้ทั้งหมดแบบนี้โปรดทำให้ อ่ะ อันนี้คือทั้งหมดนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ